สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อสักครู่พาทุกคนชมในโซนนั้นมาแล้วเนาะ พูดอะไรเรื่อยเปื่อย เฉื่อยแฉะไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> อันนี้เป็นสนสามยอดต้นที่สองนะคะ เอ่อกำลังคิดว่าจะทำการ ตอนกิ่งค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนอาจจะ อืม อาจจะตอนทิ้งไว้อะค่ะ ดีกว่าไม่ตอนนะทุกคนเนาะ เพราะว่าความตั้งใจของดิฉันตอนแรกในการทำสวนคือดิฉันจะตอนกิ่งไม้กิ่งนู้นนี้นั้นเพื่อความสุขความสนุกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะคะ อันนี้มีเพื่อนบอกว่าเป็นต้นมะยมทอง ไม่ใช่สังกรณี โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้พาดูหูกระจงแดงหรือว่าแผ่บารมีแดง อันนี้แม่ค้าพาเรียกนะ ดิฉันก็เรียกตามแม่ค้า มีสองต้นด้วยกันนะคะ ราคาค่อนข้างสูงนะ กระเป๋าแบนๆก็ซื้อได้แค่นี้นะคะ สองต้น อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ต้นหนึ่ง เออมีมีต้นนู้นอยู่ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งกำลังยืดตัวออกมานะคะ ต้นที่สาม สองต้นนี้ซื้อที่บุรีรัมย์ค่ะ น้องขึ้นมาเป็นชั้นๆ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ลุงตัดไทรเกาหลี กำแพงไทรเกาหลีให้นะคะ แต่ว่าตัดฝั่งโน้นกับข้างบน ฝั่งนี้ไม่ได้ตัด <laughs> ยังเป็นพุ่มอยู่เลยนะคะเนี่ยดูสิ เป็นพุ่มอยู่เลย ลุงบอกว่าฉันไม่กล้าตัดหรอก เดี๋ยวตัดไปโดนกิ่งใบไม้เธอ เธอไปปลูกอะไรให้มันติดกันขนาดนั้นเนี่ยอะไรเงี้ย ลุงบ่นนะคะ ก็เลยบอกว่าเธอก็ตัดตัดให้ดีๆสิ เออ ฉันปลูกติดเธอตัดดีๆมันก็ไม่โดนแล้วอะไรเงี้ย <laughs> อืม อันนี้ก็ตอนนี้สมพงษ์กำลังตัดตัดเพื่อไปชำอยู่นะคะ พวกนี้ได้เวลาตัดเพื่อไปชำแล้วค่ะ แต่ทยอยตัดเอาค่ะ เพราะว่าทำไม่ทัน ทุกคนดูสีนี้สิ เขียวๆด่างๆอ่ะ สวยจุง เดี๋ยวให้สมพงษ์ตัดออกไปชำก่อนนะคะ อันนี้ก็พาดูบ่อยแล้วล่ะนะ ผ่านไปดีกว่า <laughs> ทุกคนค่ะ ดิ้นถามกูรูหน่อยสิ กูรูอ่ะ ที่สนฉัตรมันเป็นอย่างเงี้ย มันคืออะไรคะ เนี่ยที่เป็นเส้นแห้งๆตายแบบเนี้ย เนี่ย ที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ มันคืออะไรคะ มันเป็นธรรมชาติของเขาเองอยู่แล้วหรือว่าอะไร แนะนำหน่อยค่ะ ดิฉันไม่รู้เรื่องพวกนี้นะคะ ตอนเราอยู่ไทยเราเป็นอาชีพครูเนี่ยทำอาชีพครูนะคะ ไม่มีเวลามาปลูกดอกไม้แบบนี้หรอกค่ะ ไปอยู่เมืองนอกก็ปลูกดอกไม้เมืองนอก แล้วก็ไม่ได้ไม่เคยปลูกสนฉัตรเลย ที่เมืองนอกอะ ทุกคน เวลาดูในกลุ่มอะมีเพื่อนถามว่าช่วยแนะนำหน่อยค่ะไม้อะไรที่ให้ดอกหอมแบบซาบซึ้งตรึงใจเหลือเกิน แล้วก็หลายๆคนก็แนะนำว่าประยงสิคะ รวมทั้งดิฉันเองด้วยนะคะดิฉันเองก็แนะนำประยงค่ะประยงหอมอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะเข้าไปใกล้ๆหน่อย จ้าเอประยง นี่ค่ะคือดอกของประยงนะคะ ดอกแค่นี้ แต่กลิ่นคือแบบโอ้โหลอยไกลมหาศาลมากทุกคน ใครที่อยากได้ไม้หอมแล้วแบบหอมไม่เวียนหัวนะขอบอกหอมแบบเป็นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมที่สวยใสไม่ไม่ฉุนนะคะ อื้อหือดูสิ อื้อหือดูช่อนี้ทุกคนมาชนจมูกดิฉันพอดีโอ้สุดยอด จะบรรยายยังไงอะ ส่งกลิ่นผ่านจอได้ไหมอะ เมื่อไหร่เขาจะสร้างโทรศัพท์ที่มันแบบส่งกลิ่นผ่านจอได้ อยากได้แบบนั้นน่ะ โอ้ยน้องน้อง Silver Oak ทำไมน้องไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนแบบนี้คะ น้องน้องไปทั่วทิพย์ทั่วแดนไปนิดนึงเอออ่ะออกมา Silver Oak ตัวนี้ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ อือฮึ เดี๋ยวเราจะได้ตัดแต่งต้นกันนะคะเดี๋ยวให้โตอีกนิดนึงก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนนะลูกนะ ดีๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งกัน สวนเราก็จะรกๆนี่ค่ะสมพงษ์เริ่มตัดไปชำบ้างแล้วนะคะ เยอะเนาะทุกคน ดิฉันยังอยากได้แบบ สีต่างๆอีกอยู่เลยอะ ชอบสีดำเนี่ยเดี๋ยวจะชำไปปลูก ด้านใน ว้ายทุกคนเพื่อนๆที่ปลูกเอ่อ อะไรนะสีตรังเนี่ย มันมันเซมันล้มเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน บอกดิฉันหน่อย มันเป็นเหมือนสวนดิฉันไหม พวกเธอ ฉันศิษนะคำพวกเธอตี สงสัยต้องชำกิ่งนี้ออกแล้วค่ะทุกคนค่ะอืม ต้องชำกิ่งนี้ออก ถ้าไม่ชำก็ต้องค้ำกันขึ้นนะ อันนี้ก็สเปะสปะโอ้ย มีใครมาดูดิฉันพร่ำพรรณนาอยู่กับต้นไม้เนี่ย มีใครไหม สักหนึ่งคนไหม ดำดำแดงแดง ว้าย แห่งแต่ใหญ่ไปเรื่อยบาทเนี่ย มีแต่โตกับโตเลยค่ะทุกคน มาลุกมาลุงมาลุงเหรอคะมีเพื่อนแนะนำว่าชื่อมาลุงแล้วก็มาแนะนำในชื่อภาษาอังกฤษอ้าวจำไม่ได้ซะงั้น ชื่ออีหยังเนาะบาทนี่ <laughs> โอ้ยขออภัยค่ะจำไม่ได้อีต้นนั้น โอ้ยทุกคนทำไงดีอ่ะ ไม่อยากให้เกิดอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดการกิ่งของกาหลงแดงขึ้นไปไว้บน ราวตรงนี้นะคะ เพื่อจะเอาร่มค่ะ อืม หลายฝักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวต้องมาเก็บละ เพราะว่าจะแบ่งเพื่อนๆในเฟซนะคะเพื่อนในเฟซบอกว่าขอเมล็ดกาหลงแดงด้วยค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวแบ่งให้ไปปลูกสวยๆสูสมกลแทะว้ายขึ้นไม่ได้เลยเหรอลูก ตะลิโตนแทะโอ้ ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ ต้องให้สมพงษ์มาตัดออก หรือพวกหนูมันถึงวาระที่ต้องตัดแล้วยัง ก็ยังนะก็ยังมีต้นใหม่ดอกใหม่คอยๆอยากขึ้นอยู่ ต้นนี้ไม่ล้มกับเขาก็ยังชั่วหน่อย ชงโคแดงใครจะมาดูดิฉัน พร่ำเพรื่ออยู่ อืมเอามาเหน็บเหน็บไว้ตามขอบนี้นะคะ ช่วยได้ช่วยได้สวยงาม นี่มาอยู่กับนี่ มาอยู่กับนี่ นี่ แล้วก็นี่ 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 <laughs> เบญจมาศดอยค่ะทุกคน น้องมาโตได้ยังไงอ่ะ แต่ว่า ไทยเราเรียกเบญจมาศดอยใช่ไหม แต่ดิฉันคลับคล้ายคลับคลา เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ดิฉันเห็นที่อังกฤษ นะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ไม้พื้นเมืองของอังกฤษหรอกแต่ว่าอังกฤษมีปลูกค่ะเดี๋ยว ขอดูก่อนว่าใช่อันเดียวกันไหมอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ นี่ไอ้ที่เรานี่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 เมื่อกี้นะคะฮะ แล้ว tea tree oil ดิฉันล่ะ โอ้โห สู่เขาได้อีหล่ะอย่าฆ่าแต่ออกลูกออกหน่วยอยู่หันมึงสิใหญ่น้ำเขาบ่ได้น่ะเบื้องเปียง รักนี้จะได้แต่งกอแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวดูเอ่อลูกสาวก็ จะถึงวันไหว้ครูแล้วลูกสาวอาจจะเก็บไปให้เด็ก ทำ ทำช่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตัด ตัดถึงนู่นเลยค่ะตัดแล้วน้องก็จะออกกิ่งใหม่ช่อใหม่แตกออกมาสวยๆเขียวๆฟ้าๆเทาๆเหมือนเดิมนะคะหลายๆคนมองไม่เห็นความสวยงามของต้นรักนะคะแต่ว่าเราเนี่ยเราชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าใบเขาอ่ะมันจะเป็นเขียวฟ้าเทามนแต่ว่าไม่ชอบไอ้ไอ้เศษขาวๆที่อยู่ใต้ใบนักหรอกเพราะว่าเราจามฮัชิวฮัชิวเราแพ้นะคะแต่เนี่ยเขามีความแบบ ในช่วงที่เขาโทรมอ่ะเขาจะมีใบสีเหลืองเห็นไหมทุกคน <laughs> ใครมองไม่สวยฉันสวยจ้า <laughs> ก็ชอบไงเออคนอื่นเขาว่าไม่สวยอ่ะแต่ว่าฉันบอกว่าสวยไงเออเพราะฉะนั้นพวกเธอก็ต้องสวยถูกไหมถูกไหมลูกถูกไหมคะ <laughs> เห็นไหมคะ สีเหลืองสวยๆค่ะให้สีสันกับสวนของเราไผว่าบ่สวยกับซาง <laughs> ไปต่อ อันนี้ปลูก ปลูกไม่ไม่ถูกแล้วค่ะทุกคน เอาน้องมาตั้งไม่ถูกที่อ่ะ ถ้าจะถูก คือก็จะต้องปลูกไม้ที่สูงกว่านี้แต่ว่าถ้าสูงกว่านี้ก็จะไปบังความความยางอินเดียอีกนะ มีอย่างเดียวคือย้ายที่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวสมพงษ์ก็จะโอดครวญ <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะต้องแต่งที่ข้างล่างนะคะนี่นี่ก็ต้องแต่งที่ข้างล่าง เราแต่งไปแล้วเมื่อสองเดือนกว่าๆที่แล้วนะคะก็ได้พวกนี้มาสวยๆ โดนหน้าฝนพอดีงามๆ โอ้ย สู้ สู้เหี่ยวบ่เป็นติ ไม่เหี่ยวกับเขาเลยทุกคนอีหนูขาวเนี่ย <laughs> โอ้ยน่ารักไหมทุกคนดูสิเป็นชั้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 น น่ารักน่าชังเอ้ยแต่หักนะอีหล่า ดูสิ ยุงก็กัดกัดมันมาดูดไม่เจอเลือดฉันหรอกเธอดูดเอาไขมันฉันไปกินซะ ขอให้อ้วนเหมือนฉัน <laughs> ทุกคนดูสิเนี่ยดูสิสวยใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาสองสีอ่ะเราก็จะไม่ถอนเขาเพราะว่าเราจะเก็บเมล็ดเขาค่ะ ดอกแก่เขานะเนี่ย ยิ่งแก่ยิ่งสวยเหมือนเจ้าของ <laughs> เอ้ย มาสั่งว่ะ นี่แล้วก็พวกดอกเล็กๆพวกนี้นะคะ พวกนี้จะมาจากอังกฤษค่ะ เป็นเมล็ดที่มาจากอังกฤษ เอาทางตัน โอ้แต่หักแท้ งามเนาะ งามเนาะ ตีนเป็ดแดงค่ะทุกคน ไปหามานะคะ ไปหามาค่ะ ใครไม่อยากให้น้องต้นใหญ่ก็ตัดแต่งน้องไว้ให้น้องดำๆอยู่แบบนี้ อยู่คละกันไปกับอีพวกเหลืองๆพวกนั้นค่ะ ปลูกไปเลย ดำบ้าง เทานีออนบ้าง ชะแมบทองบ้าง ด่างๆบ้าง โอ้ย จะเป็นมันดี ดำๆของหยามมุนีพร้อม ว่าแต่ว่าขวางทางไปไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ถ้างั้นก็อ่ะเรามาจบคลิปกันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอสปีดคลิปนะคะ คลิปนี้เพราะว่ายาวค่ะ พูดเว่นเวอร์เพ้อพร่ำ ไม่รู้ถ้ามีใครดูจนจบคลิปก็ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ อย่าขี้คร้านหลายพวกเจ้ามันสิคือข่อยเด้ <laughs> เอ้าแม่นหยังล่ะ ฮะ มันสักกะยองดิมันหิวติมันเป็นไหนมันหิวแห้ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปสักที บอกว่าจบจักเทียไปแล้วนะคะทุกคน ดูคลิปนี้แล้วมีความสุขก็บอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย